สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานผมแนะนำคันนี้นะครับเก็บรายละเอียดมาให้พร้อมใช้งานบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ได้เก็บรายละเอียดมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานผมบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าการเก็บรายละเอียดหรือไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในช่วงล่างห้องเครื่องทุกอย่าง เก็บให้ดีแค่ไหนก็ไม่พอใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันคันนี้ผมเก็บมาเพียงพอกับการใช้งานขับทางไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างเครื่องเกียร์เน้นเรื่องพวกนี้เป็นหลักนะครับเรื่องสีสันก็เป็นธรรมดามีริ้วรอยไปตามอายุตามการใช้งานไม่ได้เก็บถึงขนาดนั้นแต่ ถ้าจะให้เก็บเพิ่มเติมคันนี้ผมทำให้ได้ยกตัวอย่าง โตโยต้า สามห่วงราคา สามหมื่น นะครับให้เก็บเพิ่มเติมเก็บแบบทุกเม็ดทุกรูรูขุมขนทุกสิ่งทุกอย่างผมทำให้ได้หมดขอเพียงแค่งบถึงเท่านั้นผมจัดให้ได้หมดเพราะฉะนั้นแล้วรถทุกอย่างมันมีต้นทุนและมีราคาเราจะต้องการแบบไหนจัดได้หมดขอให้ใจเราถึง รายละเอียดการเก็บงานคันนี้นะครับก็เป็นแบบเล็กๆน้อยๆเน้นการใช้งานเน้นการใช้ใน ชีวิตประจำวันเป็นหลักเรื่องเครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์นะครับผ่านการเทสมาไม่ว่าจะเป็นทางเรียบไปขึ้นเขาบนเลยว่าคันนี้ไม่ผ่านมีน้ำดันนะครับมีฟองอากาศไม่ปล่อยผ่านจัดการโอเวอร์ฮอลให้ใหม่ทั้งระบบเรียบร้อยเอาไปใช้งานกันแบบยาวๆไร้กังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้ทางไกลใช้งานกันแบบเนียนๆเรื่องระบบช่วงล่างจุดไหนที่บกพร่องดูแลจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดกระจกบานหน้ามีสะเก็ดหินจุดนี้นะครับไม่ปล่อยผ่านเช่นเดียวกันเอาไปเปลี่ยนบานใหม่นะครับเพื่อการใช้งานแบบยาวๆเพื่อสบายตาในการขับขี่อันนี้นะครับเป็นเพียงแค่เก็บรายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆไม่รวมไปถึงเรื่องระบบไฟระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงจุดเล็กๆน้อยๆทุกอย่างผมก็ทำให้ใหม่หมดเพื่อการใช้งานแบบมีความสุข ถ้าพูดถึงเรื่อง body สีสันนะครับรถคันนี้สียังเงางามอยู่เป็นสีเทา เหลี่ยมสันทุกอย่างนะครับยังโอเคก็จะมีสีผิดเพี้ยนบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆตามอายุตามกาลเวลาเพราะรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาเป็นรถมือสองย่อมมีริ้วรอยย่อมมีตำหนิบ้างเป็นบางจุดเป็นเรื่องปกติ แต่พื้นฐานรถได้บางไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนักแล้วก็ไม่เคยจมน้ำ body สีสันเป็นสีเทานะครับประตูเหลี่ยมลายทุกอย่างทุกจุดยังได้เดิมรถไม่ผุ หลังคายังบางๆไม่ผ่านการซ่อมฝากระโปรงหน้า ก็จะมีริ้วรอยนะครับมีตำหนิมีสีบ้างนะครับคันนี้จะมีตำหนิเรื่องสีเป็นหลักถ้าจะให้สวยนะครับถ้าเก็บสีอาบใหม่รอบคันนี้ผมรับรองว่าสวยแน่นอนเพราะรถได้เดิมยกตัวอย่างสามหัวนะครับราคาเพียงแค่ สามหมื่น ลูกค้าต้องการให้ผมเก็บสีให้ปกตินะครับถ้าอยากได้ความสวยงามต้องเพิ่มลูกค้ามีความประสงค์อยากให้เก็บสีทุกอนูรูขุมขนอยากให้สวยงามทุกจุดตั้งแต่หัวจรดท้ายผมจัดการทำให้ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่งบประมาณนะครับอยากได้สวยแค่ไหน อยากได้ประเภทไหนอยากได้แบบไหนจัดการให้ได้หมดดูแลให้ตั้งแต่หัวจรดท้ายสวยลูกค้า happy มีความสุข ผมก็มีความสุขด้วยมาทางด้านไฟหน้านะครับ ก็ยังสวยใสอยู่ไม่ถึงกับเงาวิ้งแต่ก็ยังส่องแสงสว่างในยามค่ำคืนได้ปกติล้อแม็กเป็นล้อสีดำ ขอบสิบห้ายางพอใช้งานนะครับก็สามารถใช้งานได้อีกระยะหนึ่งประตูทั้งสี่บานนะครับเปิดปิดง่ายไม่ตก body โดยรวมสำคัญคือได้เดิมได้บางแต่สีนะครับว่าย้ำเลยว่ามีริ้วรอยบ้างเป็นบางจุดมาทางด้านท้ายนะครับห้องเก็บสัมภาระสามารถบรรจุเก็บของ ได้เยอะพอสมควรรถคันนี้ใช้น้ำมันล้วนมาทางด้านซ้ายนะครับตั้งแต่ท้ายจะหลดหัวหรือทางด้านขวาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหัวจะหลดท้ายทุกอย่างยังได้เดิมได้สวยทรงดีมีมิติ สำหรับ Honda Civic ตาโตคันนี้นะครับ feeling ในการขับขี่ออกแนวรถซิ่งพ่อบ้านใจกล้ากล้าขับได้เป็นปกตินะครับท่อจะเป็นแบบเสียงแบบนุ่มนวล ออกตัวไม่อืดไม่รอรอบ เกียร์ไม่มีรอนะครับไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทตอนเช้าเครื่องเย็นต่างๆนานาสตาร์ทเสร็จปุ๊บเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้เป็นปกติใช้รหัสเครื่องยนต์ ดี สิบห้า บี นะครับได้ทั้งความประหยัดความนุ่มนวลความแรงเกียร์เปลี่ยนนะครับ smooth ไม่กระชากไม่กระตุกน้ำมันเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างของเหลวไม่ซึมไม่รั่วไม่หยดลงพื้นหม้อน้ำใหม่ระบบแอร์เดินระบบให้ใหม่เต็มระบบเย็นฉ่ำทั้งกลางวันและกลางคืนเดินทางไกลไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะร้อนไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเขาทางเรียบทางตรงทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเดินทางไปกับคุณ ราคาหลักหมื่นนะครับผมจะเน้นเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่างเป็นหลัก เรื่องความสวยงามนะครับเราเพิ่มเติมมันได้อยากได้แบบไหนอยากแต่งอะไรเพิ่มเติมแบบไหนบอกกันได้นะครับจัดได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าต้องการอะไรแบบไหนจะแต่งซิ่งแต่งเดิมทุกอย่างทำให้ได้หมดเพราะฉะนั้นแล้วเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี เรามีใช้ไปก่อนเครื่องทางไกลไม่ต้องกลัวกินข้าวลิง เพราะนั้นแล้วนะครับคันนี้เป็นรถที่สมบูรณ์แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับทางใกล้ทางไกลเอาไว้ให้ลูกหลานใช้งานขับเดินทางไปทำงานพร้อมแน่นอนด้านภายในนะครับเบาะหุ้มด้วยหนังสีดำทั้งเบาะชุดคู่หน้าและก็คู่หลังนะครับคอนโซลสีดำดูลงตัวอุปกรณ์ทุกส่วนนะครับในรถคันนี้ไม่มีแตกหักแอร์เย็นฉ่ำเรือนไมล์ขึ้นครบเรือนไมล์จะเป็นแบบสีขาวพวงมาลัยแต่งซิ่งเกียร์ออโต้เข้า smooth ไม่มีสะดุดแผงประตูนะครับจะเป็นสี ดำสลับด้วยแดงแต่ก็จะมีสีซีดบ้างตามอายุตามกาลเวลาแต่แผงประตูยังแน่นนะครับไม่มีแตกกรอบไม่มีแตกหักหลังคายังแน่นๆน้ำไม่มีรั่วซึมแน่นอนเบาะหลังนั่งสบายแอร์ทางด้านหน้าเย็นฉ่ำถึงด้านหลังไม่ต้องกังวลว่าเดินทางไกลจะมีความร้อนเพลงมีฟังเครื่องเสียงหนึ่งชุดแค่พอประมาณนะครับไม่ถึงกับดังไม่ถึงกับเพาะจ๋าแต่ก็แก้เหงาได้สุดท้ายแล้วนะครับใครที่กำลังมองหารถเกียร์ออโต้เอาไว้ใช้งานผมแนะนำเลยคันนี้คือเครื่องโอเวอร์ฮอลมาให้เรียบร้อยเอาไว้ใช้งานแบบยาวๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเติมน้ำมันใช้งานอย่างเดียวช่วงล่างก็ดูแลให้เรียบร้อยสีสันรอบคันจัดว่าใช้ได้มีตำหนิบ้างนะครับอย่าไปซีเรียสเรื่องสีถ้าเกิดซีเรียสเรื่องสีสั่งทำเพิ่มจัดการให้ได้ภายในอุปกรณ์ครบไม่มีแตกหักแอร์เย็นฉ่ำพวงมาลัย power เกียร์ออโต้ smooth เข้าทุกจังหวะไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือการขึ้นเขาเพราะนั้นแล้วรถคันนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เก็บรายละเอียดมาให้หมดนะครับราคาเพียงแค่ หกหมื่นสามพัน บาทไม่ว่าจะเป็นการโอเวอร์ฮอลเครื่องเก็บช่วงล่างเก็บภายในอะไรต่างๆนานาเกินคุ้มแล้วถ้าราคานี้รับได้นะครับมาสามารถมาลองทดลองขับได้ที่เพชรบูรณ์หล่มสักหรือโทรนัดหมายล่วงหน้า ศูนย์ แปด สาม หก สาม หนึ่ง สี่ หก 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 มาดูรถมาลองขับค่อยตัดสินใจนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ